เป็นถ้ำ
哎，那他们那一团再找两个人找半天呢。
สุกรขาตา
有那个
那
สถานที่
他们助理去扫了，
那我们也不出来，都找后来找
สำเร็จ
可是我刚刚没有看到，因为我走最后
庆祝跟。
อรหันต์ของ
没有看到台湾人。
พระ
我我都是低着头，我也没在看别人。
สารีบุตร
有可能是走到岔路了。
มี หลานของท่านได้
有一条往上往那一边走。
มา ก็ได้
那个是去那个多宝。
มา ตามหาคุณลุง
他们在练那个阿弥陀佛，会敲，
คุณลุงก็ได้มาอุปถากปฏิบัติ
是我们的吗？
不是。
พระพุทธเจ้าที่ถ้ำแห่งนี้
早上的。
ลุงก็ได้แสดงเวทนาปริกหสูตร ก็เลยทำให้ท่าน
对，上上上船的。
สารีบุตรได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์
对，因为这也会有很多人来朝圣，
ส่วนหลานของท่านได้สำเร็จ
朝圣他们挂的。
โสดาบัน ก็ถือว่าเป็นถ้ำคางหมูเป็นถ้ำที่
对，他们这个就是也算是一种祝福。
มีความสำคัญแล้วก็ตรงนี้ก็
然后像上面啊，它这叫风马旗，
นั่งสมาธิได้
上面都是金的，
ดี ที่ถ้ำ
所以表示风在吹的时候祝福
สารีบุตรแห่งนี้
顺畅。
เป็น ส่วนที่สำคัญที่ เราได้มาใครมีโอกาสได้มาปฏิบัติ
九，在楼梯那边
ธรรมะปฏิบัติ
楼。
บูชา จะเป็นส่วนที่
我们早上经过一次，没有特别印象。
มีความ สำคัญมีความ มาปฏิบัติเป็น พุทธบูชาธรรมบูชาแล้วก็สังฆบูชา
嗯，它在往，它没有很起眼。
ธรรมะที่เรา เรียนมาถ้าเราไม่ปฏิบัติไม่
也是对，也是
มา
对，他们有来过蛮多
รู้แจ้งเห็นจริงมันก็
然后有一些是针对
ไม่มีประโยชน์ถ้าเราได้มา
朝圣，然后有些有些时候是
ปฏิบัติให้รู้จริงเห็นแจ้งรู้ในธรรมะแล้วนำไป
那回去拿了。
ปฏิบัติ เราก็จะได้
你不热吗？
นำไปใช้ในวิถีชีวิต
有一点热。
ของเราเมื่อเราได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์เราก็จะ
他们有时候是为了佛教艺术，
ทำให้
对，像华老师，
มีเรียกว่าความสุข
然后还有老师，然后一些
ความสุขความสุขเหล่านี้มันก็อยู่ที่
针对佛教艺术对，
ปัญญา
然后
ปัญญาที่
对，看一些食物啊，佛像或什么，对，然后有时候是艺术家朝圣，有时候是佛朝圣，都有。
เราได้ นำไปใช้ ถ้าเราไม่มีปัญญาก็เป็นเรื่องที่ ลำบากที่จะเอาไปใช้ ก็ไม่สามารถที่จะ เอาไปใช้ได้แต่นั้นถ้าเรามีปัญญาแล้วก็ สามารถที่จะเอาไปใช้ใน
还没有想，还没有
ส่วน ที่มีความ
愿力还没那么够。
สำคัญในการที่มา
<laughs>
ปฏิบัติให้รู้ชัด รู้แจ้งเห็นจริง ก็อยู่ที่การ ที่เรานำไปใช้ แล้วก็ไป
嗯。
เป็นวิถีชีวิต ของเรา จึงจะได้ประโยชน์ ประโยชน์ต่อ
嗯，<laughs>
ใน ชีวิตของเรา นี่ก็เป็น ส่วนที่มีความสำคัญ ถ้าเรา
这样很好啊，空杯来，然后满满的，
เกิดมาแล้วเราไม่ได้
对啊，满满的。
ไปเห็นแจ้งเห็นจริง
嗯，
มันก็
对啊，
ไม่ได้มีประโยชน์อะไร การที่เราได้มา
<laughs> 有福报。
ศึกษาธรรมะ สถานที่ต่างๆ
对
ก็จะ นำสิ่งที่ สถานที่นี้ไป ไปใช้ไปเห็นแล้วก็จะได้ รับ
嗯
ส่วนที่ ดีส่วนที่
嗯，很忙啊，
ประเสริฐ สมบัติทุกอย่างถ้าเราไม่ได้ เอาไปใช้มันก็
真的有福报，误打误撞，
ไม่มีประโยชน์ครับไม่มีประโยชน์ นั้นร่างกายที่เรามา
就可能要考虑一下。
เราไม่ได้นำไปใช้มันก็ไม่มีประโยชน์ฉะนั้นประโยชน์มันอยู่ที่การใช้สอย
不过姐姐很健康，很OK 的。
ไม่ว่าทรัพย์ไม่ว่าร่างกายเราทำให้เป็นเกิดบุญเกิดกุศลขึ้นมาได้
嗯，运动量比较
เกิดสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นครับเราก็จะได้
有点吃力啊，
รับ ในส่วนที่เป็น ส่วนที่มีความสำคัญ
砍就过了。
ในการ
<laughs>
กระทำฉะนั้นก็
姐姐OK 的，我们像我们有很多那个菩萨啊，上年纪，
ท่านก็พยายาม พยายาม ทำพยายามสร้างให้เกิดขึ้น
我们还去跟我
ให้เกิดขึ้นให้แก่ตัวเอง มันก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆในการนำมาปฏิบัติ